เพลงไหนกันนะ ที่ครองทุก feed บน TikTok ในปีนี้
วงเดียวหนึ่งโต๊ะเลยเหรอคะ
และผู้ที่ได้รับรางวัล Viral Song of the Year ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ Bad Shorty โดย PROXIE ครับผม โดยมียอดโหวตรวมมากกว่า 200,000 โหวตนะครับ
นี่หนุ่มๆ PROXIE นะคะ ต้องยอมรับว่าเพลงนี้ตั้งแต่สงกรานต์ได้ยินตลอดเวลาเลย
ได้เต้นตลอดเวลาด้วย
ตลอดเวลาเลยนะคะ
เดือดมากๆฮะแหม่เป็นปรากฏการณ์แล้วก็ฮิตติดหูทั่วบ้านทั่วเมืองเป็น
ค่ะ
challenge เต้นตามกันไปนะฮะ เป็นความภาคภูมิใจจริงๆ USER อยู่ไหนส่งเสียงมาแล้ว
นี่ขอแสดงความยินดีกับ PROXIE ค่ะ
เย้ สร้าง challenge ให้เขาเฉย
ได้ไหมเอ่ย
มา
เอางั้นเลยเหรอครับพี่
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มากเลยนะครับผมสำหรับรางวัล Viral Song of the Year นะครับจากทาง TikTok Awards Thailand นะครับ อันนี้เป็นรางวัลครั้งแรกของพวกเรา PROXIE เลยนะครับผมกับทาง TikTok ตั้งแต่พวกเราเดบิวต์มานะครับผมก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วตั้งแต่ที่มีชื่อพวกเรา PROXIE เองเนี่ยได้เป็นโนมินีกับพี่ๆทุกๆคนที่ในรายชื่อสำหรับรางวัลนี้เรารู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งความฝันแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแบบว่ากำลังใจดีของพวกเราแล้วนะครับผมจริงๆแล้วรางวัลนี้ผมอยากจะมอบให้กับทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งโนมินีก็ตามหรือว่าทุกๆคนที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับเพลงนี้ก็หลายแต่ครับผมอันดับแรกขอบคุณพี่ก๊อฟ Fucking Hero ด้วยนะครับผมที่ช่วยกันสร้างเพลงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งผมยังจำแบบว่าครั้งแรกที่พวกเราคุยกับพี่ก๊อฟได้เลยครับตอนแรกพี่ก๊อฟถามพวกเราว่าเพลงเนี้ย บอกว่าพวกเราหกคนเนี่ยอยากได้แบบเป็นแนวประมาณไหน ซึ่งตอนแรกเราก็บอกว่าเราอยากได้แนวแบบตลกตลกซึ่งตอนแรกพี่ก๊อฟก็แอบตกใจนิดนึงเพราะไม่คิดว่าพวกเราบอยกรุ๊ปจะขายตลกกันขนาดนี้อะไรเงี้ยซึ่งจุดเริ่มต้นก็คือแบบต้องการขายความตลก แล้วก็อยากให้ทุกคนสามารถใช้เพลง Bad Shorty แบบว่าสนุกสนานได้ในช่วง festive ช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบว่าโดยที่มันไม่มีความหมายหรือว่าเนื้อหาอะไรที่เป็นเชิงลบเลยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ Dreamer ของเราทุกคนด้วยนะครับที่สนับสนุน support พวกเราแล้วก็ปล่อยให้พวกเรา PROXIE เป็นตัวของตัวเอง 6 คนแบบนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอบคุณ USER ที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับที่ช่วยกันโหวตให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณน้องๆ PROXIE ทุกคนที่ทำงานอย่างหนักด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ช่วยกันทำ challenge เพลงนี้ให้พวกเราด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวพวกเรา